ขนมชีสนมงัว รสผลไม้ต่างๆ อร่อย กินยามใดก็แซ่บคือเก่า อันนี้อิหยัง มันออกมันๆ เปรี้ยวๆ ไหม เหมือนนมอัดเม็ดไหม เป็นสตรอเบอรี่ ใครที่ชอบกินแบบแต่ยังเด็กน้อยค่ะ กินนมอัดเม็ด เป็นเม็ดแข็งๆ มันฟีลเดียวกันแหละ แต่อันนี้แบบว่ามีความเปรี้ยวๆ ของสตรอเบอรี่ เอาส้มกัน ส้ม หอมส้ม แซ่บ มันๆ เปรี้ยวๆ แซ่บ หอม กินเพลินดีขนาด หอมเปลือกส้ม กีวี มันก็จะมีแบบเขียวๆ เป็นคือกีวี เห็นปะ เขียวๆ จุดๆ เขียวๆ สตรอเบอรี่ ก็สิมีความเป็นจุดสตรอเบอรี่แบบนี้เด้ อันนี้นมซื่อๆ เวลากิน มันสิเป็นแนวเปิดจั่งซี้บ่ หักอันนี้ลงก่อน ชึบ อันเด้ ค่อยเปิดง่าย เด้ นมก็หอมนมกุหลาบอะ ขึ้นยากอะ หักมันลงไปแบบเนี้ย เดี๋ยว ง่าย อร่อย อร่อยมากเลย สนใจจิ้มตะกร้าเลยนะคะ ส้ม ส้มนี่หอมเปลือกส้มขนาด เหลืองๆ ส้ม กินได้เพลินอ่ะ เด็กก็กินได้อ่ะ อร่อย แซ่บ จิ้มตะกร้า สนใจก็จิ้ม จิ้ม จิ้มค่ะ แซ่บ เอาพอก่อน อร่อย สิไปกินนอกจอ สวัสดีค่ะ